สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้แอดก็พยายามตะเวนหาคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็พยายามไปหลักๆก็คนที่เคยฝัน ไว้ก่อนนะครับแล้วก็หาประเด็นน้ำหนักนะครับ นี่แหละก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของแอดเหมือนกันนะครับบางทีก็ เอาแต่ประเด็นน้ำหนักเนาะก็กลัวเพื่อน เอฟ ซี จะว่าเอ๊ะ บางทีมันไม่มีน้ำหนักลงไปมันก็ดูยังไงเนาะ แต่บางทีหวยอ่ะไอ้ที่ไม่มีประเด็นน้ำหนักบางทีมันก็ชอบออกเหมือนกันนะครับเนาะ เอาละครับยังไงก็อนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญสร้างโบสถ์และก็ศาลานะครับวัดปทุมวันนะครับ ยังไงแอดก็จะวาง เลขบัญชีนะครับศาลาวัดปทุมวันไว้ที่ช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้นะครับ วันนี้แอดมาตามน้องแอนนะครับแหม่ต้องบอกว่า ความฝันนี้มีประเด็นมากเลยนะครับ ไปดูกันนะครับฝันว่ายังไง สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยังไงงวดที่แล้ว เลขสองสองเนาะ
หาตัวใส่ไม่ได้
โอ
นุใส่แปดสองสอง
้ แปดสองสองเนาะแต่แอดเอาไปสรุปสองสอง
ใช่ค่ะ
แหมมาข้างหน้าเนาะ
มาข้างหน้าค่ะ
สองสองเจ็ด
ค่ะ
อืมฝันว่ายังไงงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว ฝันฝันว่าเขาให้รองเท้ามาเป็นคู่เป็นคู่สองคู่
อืม
ก็เราใส่มันก็รองเท้าสองแล้วเนาะ
เออ
คู่ก็สองสองไงหนูเลยตีสองสอง
อ๋อจะออมสินมันออกอะไรหนึ่งสองเหรอ
สองหนึ่งเลขหนูที่ใส่
เออ
งวดที่แล้วก่อนที่แผ่นดินไหวจะ
เออ
ไปล็อกเลขแผ่นดินไหว
อืม แล้วยังไงงวดนี้ได้ข่าวว่าฝันดีด้วยและฝันเกี่ยวกับรถ
ฝันเมื่อคืนนี้เองค่ะ ฝัน ฝันว่าเขาเอยขับรถเนี้ยคันนี้ค่ะไปทำงาน
อ่า
เอ่อทีนี้ก็เขาก็ให้ไปจอดตรงที่จอดรถนั่นแหละค่ะ
อืม
ไปทำงานบริษัท ทีนี้พอไปพบหัวหน้าอะไรเสร็จสมัครงานหรือ เขาเรียกไปสัมภาษณ์นะเออทีนี้เขาก็บอกว่าเขารับ
ครับ
พอพอเขารับทีนี้ก็เลยว่างั้น เริ่มงานวันไหนเดี๋ยวโทรบอกอีกทีเขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ทีนี้พอกลับมาปุ๊บ รถหาย
อืม
รถหายเขาว่ามีคนขโมยรถหนูไปเขาว่าอย่างนี้
อืม
เออหนูก็วิ่งหาทั่วลานรถเลยเนาะไม่เห็น
อืม
ทีนี้หนูก็เลยไปบอกหัวหน้าไอ้ เขาเรียกอะไรฝ่ายบุคคลบอก
อืม
เออก็เลยบอกว่าพี่พี่ช่วยประกาศตามหารถหนูหน่อยรถหนูหายเขาหนูก็บอกเขาแบบนี้เขาก็ว่าเฮ้ยน้องใจเย็นๆเดี๋ยวไปแจ้เดี๋ยวไปพี่แจ้งตำรวจให้ช่วยหาเขาว่าอย่างนี้เนาะ
อืม อ่า
ทีนี้ก็ตำรวจก็มาทีนี้ตำรวจก็บอกเจอแล้วเจอแล้วนู่นเขาเอาไปจอดอยู่หน้าโลตัส
อ๋อ
ค่ะก็เลยบอกเดินไปก็เลยเจอรถคันนี้ค่ะคันใหม่นะคะ
เจอไหมในฝัน
เจอค่ะ
อ๋อแต่ก็คือว่าหาย
หาย
อ๋อ
จอดไว้มีคนขโมยไป
อืม
แต่ว่าตำรวจเขาตามหาหาให้ได้ค่ะ
ในในฝันนั้นเห็นตำรวจจริงๆไหม
เห็นค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
หรือจะมีเลขเจ็ดมาเกี่ยวข้องไหมถ้าเป็นตำรวจนะ
อ๋อ อืมตำรวจไม่ได้จับเราไงเนาะ
ไม่ได้จับเราแต่ว่าช่วยตามหารถ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ฝันไม่ได้มากอะไรก็ฝันแค่นี้ค่ะ
ก็รถหายก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักอยู่แล้วเนาะ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะฝันว่ารถหายแมวอะค่ะแมวมาดมตรงเนี้ย
ก็ เหรอ
ตรงเลขตรงเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ แมวมาดมหลายรอบแล้วงวดเนี้ย
อืม
หนูก็เอ๊ะมันจะออกเก้าเจ็ดหรือเปล่า
เออ
ทีนี้ไอเราก็ชอบเนาะสองคันเนี้ยเก้าเจ็ดมันตรงกันด้วยเนาะ
อ๋อ โอ้ยคันนั้นก็เก้าเจ็ดเหมือนกัน
คันนี้ก็หมานโชคหมานชัยนะ
อืมอืม
คันคันเนี้ยค่ะ
เนาะ
เลขพญานาค
อ๋อแปดเก้าเจ็ด
ค่ะ
ก็อันนี้ก็แหมสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังเนาะ
ใช่ค่ะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ
เออ โอ้ยังไงก็ต้องตัดเล่นเนาะ
ตัดเล่นค่ะยังไงก็ต้องตัด
อืม ในฝันนั้นเหมือนจริงไหมมีความรู้สึกว่าแบบ
เหมือนจริงสิคะตกใจตกใจค่ะหนูตื่นขึ้นมาหนูนั่งอยู่อย่างเงี้ยหนูนึกว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะ
เออตกใจอะอะไรเงี้ยไหมอ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม
ก็เลยลุกมาเลยก็เลยไม่นอนต่อเลยค่ะ
อืมช่วงฝันกี่โมงครับน้องแอน
ตีสี่ค่ะ
โอ้ตีสี่
ค่ะช่วงใกล้จะเพราะเพราะว่าหนูจะลุกหุงข้าวตีห้าครึ่ง ค่ะหนูก็เลยลุกเลย
อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็นี่เนาะทะเบียนรถเนาะครับเนาะก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้แต่ก็ต้องตัดเล่นนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าละครับก็แค่นี้เนาะ
แค่นี้ค่ะไม่ได้เยอะอะไร
เออ อ่าละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนนะครับที่มาแบ่งปันนะครับเป็นสะพานบุญเช่นเคยนะครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เก็บติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันนะครับนะน้องแอนฝันว่ารถหายนะครับแต่ได้คืนเนาะในฝัน เรามาลุ้นกันว่า จะมา เลขนี้หรือเปล่านะครับจะมาข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ
ยังไงก็ฝากออมสินด้วยนะคะ
เออเลขน้องแอนเนี่ยออมสินต้องระวังเนาะ
ค่ะ
อ่าละครับอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องแอนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ